สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง adisorn sakonnakhon นะครับ และวันนี้เรามาอัปเดตลำตัวพ่อปู่พญานาคกันนะครับพ่อปู่ปริจิตนาคานะครับ กับการทำลวดลายบริเวณพื้นท้องของพญานาคนะครับ เดี๋ยวต้องขออนุญาตสัมภาษณ์นายช่างนะครับ ชื่อว่าอะไรครับชื่อเล่น
ชื่อเป่าครับ
อ่าช่างเป้านะครับ อันนี้เขาเขาเรียกว่าอย่างครับ ในในทางช่างครับ ไอ้ทำ
ไอ้ชิปทองครับ
คลิปท้องนะครับ ระยะห่างจังเม็ดครับ หรือว่ากะเอา
อ๋อ มันก็ <laughs> เขาวัดมาให้แล้วครับ เราก็ทำตามเลย
อ๋อ
เราไม่รู้
ทำตามอันที่เพิ่นทำลายไว้ให้เนาะช่างช่างเป้านะครับ
ใช่ครับ
อืม เป็นงานฝีมือนะครับ อันนี้ก็เป็นวิชาชีพหนึ่งซึ่งอาจจะถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นนะครับ ชั่วลูกชั่วหลานนะครับ ก็ถือว่าเพื่อนได้มีโอกาสสร้างบุญนะครับ เพราะว่าต่อไปพ่อปู่พญานาคเพื่อนก็จะประดิษฐานณสถานที่แห่งนี้เพื่อให้ลูกหลานของเฮานะครับ ได้กราบไหว้ตลอดไปนะครับ กับสถานที่แห่งนี้นะครับป้าลองนะครับ สวัสดีอีกรอบนะครับป้าลองครับ ตอนนี้คุณอยู่กับ adisorn sakonnakhon นะครับ กับช่างเป้านะครับ เพื่อนกำลังทำลวดลายนะจ๊ะ เป็นการใช้มีดไอ้แกะสลักนะครับ ในการกรีดปูนนะครับ ปูนนี้ก็น่าจะเป็นน้ำยาเดียวกันกับตัวนั้นเนาะ
ใช่ครับ
ครับ เป็นน้ำยาตัวเดียวกันกับตัวที่ทำเกล็ดนะครับ ลวดลายนะครับ ดูการกรีดลายนะครับ แล้วก็เคลือบอีกรอบนึงเนาะ อืม นี่คือช่วงลำตัวนะครับ รับผิดชอบโดยช่างเป้านะครับ อ่ะ ถามในช่างคนนี้บ้างครับ ชื่อเล่นชื่อหยังครับ
สมุดครับ
มดบ่ครับ
ครับผม
อ่า ช่างมดนะครับ อืม เมื่อวานนี้ก็ทำคลิปเพิ่นไปรอบนึงแล้วครับบ่ได้ถามชื่อเพิ่นนะครับ หน้าที่รักเพิ่นก็คือเนี่ยครับ นวดแป้งนะครับ นวดปูนนะครับ ก็แบ่งภาระหน้าที่กันนะครับ ในช่างแต่ละคนนะครับ ช่างมดนะครับ ช่างจ่อยก็ดูแล ส่วนหางนะครับ ดูแลทั้งหมดนะครับ ช่างจ่อยทั้งเชื่อมเล็กด้วยนะครับ ดูแลหางด้วยนะครับ ช่างมดดูนี่นะครับ นวดนวดปูนนะครับ แล้วก็ช่างเป้าก็นี่ครับ ทำลวดลายบริเวณท้องนะครับ นี่ก็คือภาพการทำงานของ ช่างนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณมากๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ออกไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ